สวัสดีครับพี่น้อง พบมาพ้อกันมื้อนี้อยู่วัดสวนแก้ว วัดสวนแก้ว ร่มรื่นดีคักพี่น้อง ต้นไม้หลาย ไหว้พระคราวหนึ่งกันพี่น้อง ต้นไม้ร่มรื่นดีพี่น้อง วัดสวนแก้ว ไผอยู่ใกล้ๆ นี่คือสิมีความสุขดีพี่น้อง แบบว่ามานั่งใต้ต้นไม้ นั่งอ่านหนังสือ นั่งนู่นนี่นั่นเนาะ ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ถ้ามีครบ ควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูก พูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดา คืนวันสุขสันต์จริง หลวงปู่พุทธทาส บรรยากาศดีดีพี่น้อง ร่มรื่น อาสนะสำหรับพระภิกษุสามเณร อันนี้น่าจะเป็นหม่องสำหรับเพิ่นเทศน์บ่พี่น้อง โบสถ์ธรรมชาติวัดสวนแก้ว สวยดีพี่น้อง โบสถ์ธรรมชาติวัดสวนแก้ว งามพี่น้อง งาม